เอามือมาใกล้ปากนี่กาบกาบอย่างนี้นะคะ เป็ด อ่า เป็ดนะ ไก่กระพือปีกค่ะ ไก่กระพือปีก เออ ไก่ น้องหมา เอามือไว้ข้างหน้าน้องหมา บ๊อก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  บ๊อกบ๊อกบ๊อก อ่า ท่าต่อไปค่ะ น้องแมวค่ะ ทำหนวดให้แมวเหมียว ทำหนวดให้แมวเหมียวค่ะ แมว โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ น้องหมูค่ะ ทำทำจมูกบานๆให้หมู อ่า หมู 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 อ่า ใช่แล้วค่ะ ต่อไปกบค่ะ กาง กางนิ้วออก กบ อบอบ อ่า กางนิ้วออกนะคะ เป็นขาหน้าของกบนะคะ เวลาจะกระโดด โอเค ต่อไปค่ะ นกค่ะ ทำปีกแบบนี้ นก แหม ปีกบิน ปีกบิน นี่ เยี่ยมค่ะ ต่อไปพี่วัวค่ะ ทำเขาให้พี่วัวค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะร้องเพลงไปพร้อมๆกับครูหญิงแล้วทำท่านะคะ เด็กๆจำเพลงลูกสัตว์ได้ไหม เพลงลูกสัตว์ อ่า เตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลูกเป็ดมันร้องกาบกาบ ลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกหมาเห่าบอกบอกบอก ลูกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลูกหมูมันร้องอุดอุด ลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบ ลูกวัวก็ร้องมอมอ อ่าทำได้หรือเปล่า ท่าอะไรคะ พูดเสียงดังๆเลยค่ะ ท่าอะไรคะ แมว เก่งมากค่ะ ท่าต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม ท่าอะไรคะ เป็ด เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ท่าต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม ท่าอะไรคะ อ่า ท่าหมาค่ะ ต่อไป ต่อไป ท่านี้ค่ะ ท่าอะไรคะ ท่าอะไรคะ วัว ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ท่าต่อไปค่ะ อ่า ท่ากบ เก่งมากเลย เอ้ย ทำไมเก่งจังเลย อ่า ท่าต่อไปค่ะ ท่าอะไรคะ ไก่ เยี่ยมมากเลยค่ะ ท่าสุดท้าย ท่าสุดท้าย อ่า ท่านกนั่นเอง เอาละค่ะ ต่อไปจะเป็นตาเด็กก่อน อุปกรณ์สื่อสาร เยี่ยมมากค่ะ อันแรกค่ะ ปึ๊บ อะไรคะ อ่า คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Laptop อ่า ถูกต้องนะคะ อ่า เดี๋ยวนะค่ะ ปื๊ด อะไรเอ่ย อ่า ทีวี ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Television เยี่ยมมากเลยค่ะ อุปกรณ์ต่อไป ปุ๊บ อะไรเอ่ย อ่า mobile phone หรือว่าโทรศัพท์มือถือ อ่า พูดตามคุณครู โทรศัพท์มือถือ โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไป ปุ๊บ อะไรเอ่ย อ่า โทรศัพท์บ้าน อ่า พูดตามนะ โทรศัพท์บ้าน เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป ต่อไป ปุ๊บ อ่า ถูกต้องค่ะ คอมพิวเตอร์ อ่า คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ปุ๊บ อะไรอะ กระดาษ ใช่หรือเปล่า อ่า อันนี้เขาเรียกว่าหนังสือพิมพ์ อ่า เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเป็นการนะคะ ฝึกออกเสียงภาษาไทย เอาละค่ะ วันนี้เราจะออกเสียงทั้งหมด สี่ ตัว อ่า เด็กๆตั้งใจดูนะคะ เอามือจับไหล่ เอามือจับหู เอามือจับหัว เอามือจับตา อ่า จับตาดูไว้นะ ตอนนี้จับตาดูไว้นะ ครูหญิงชูนะคะ อ่า พยัญชนะไทยรูปอะไรส่งเสียงดังๆให้ครูหญิงได้ยินเลยนะคะ ตัวที่หนึ่ง อ่า ตัวอะไรคะ อ่า ตัวอะไรคะน้องเอิง อ่า ยอหญิงนะคะ อ่า พูดตามก่อน ยอหญิง เยี่ยมมากค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ ต่อไป ปึ๊บ ตัวอะไรเอ่ย อ่า พูดตาม ดอชะดา อีกหนึ่งรอบ ดอชะดา เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ อ่าพูดตามก่อนตอปะตัก เยี่ยมมากค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะเด็กๆคะ อ่าถอฐานนะคะอ่าพูดก่อนถอฐาน อ่าต่อไปนะคะเราจะฝึกออกเสียงนะคะเวลาพูดดูปากครูหญิงนะคะอ้าปากกว้างๆอา อี อู โอ โอเคพร้อมออกเสียงแล้วนะคะออกเสียงดังๆให้คุณครูได้ยินเลยนะคะอ่ะพูดก่อน ยอหญิงอ่านว่ายอ
ยอหญิงอ่านว่าโย
อีกรอบนะคะยอหญิงอ่านว่ายอ
ยอหญิงอ่านว่า
เยี่ยมมากค่ะต่อไปค่ะดอชะดาอ่านว่าดอดอชะดาอ่านว่าดอ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะตอปะตักอ่านว่าตอ เยี่ยมมากค่ะตอปะตักอ่านว่าตอ เยี่ยมมากเลยค่ะต่อไปค่ะ ถอฐานอ่านว่าถอ ถอฐานอ่านว่าถอ เยี่ยมมากเลยค่ะ